สวัสดีครับ ก็ช่อง พลาย ทองคูณนะครับผม วันนี้เราก็ได้ พ่วงนะครับพ่วง ผมกับแผลกับแมวรักครับ หนึ่งกลับบ้านนะครับผม ไปแล้วครับ นี่ผมวันนี้ มีคนขี่ก็เลยพ่วงกลับบ้านนะครับ ไม่รู้ว่ารู้สึกว่าแมวรักจะไม่เดินนะครับ ขี้เกียจเดินหรือท้อง หรืออ้วน อ้วนไม่มีแรงเดินนะ ไปนะครับผม เราตามไปนะครับ นี่ครับผม ไปแล้วครับเดินไปแล้วครับเดินเร็วมากเลยครับ วันนี้ไม่ว่าอยากกลับบ้านไปเล่นน้ำครับผมต้องเดินเร็วนะครับ โอ้ เดินเร็วมากเลยนะครับ ขี่ตามนะครับผม แมวรักดูแมวรักเดินครับ อ้วน อ้วนครับอ้วนอ้วนอ้วนกว่าป้าแพรครับผม เอาครับสองพี่น้องเดินดึงกันนะครับ แซงไม่ได้ครับเพราะว่าแมวรักนี้เดินเต็มทางแล้วครับผมไม่มีที่ไปครับ ต้องขี่รถตามนะครับตามตูดนะครับเพราะว่าเราแซงไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาเดินเต็มทางแล้วครับผมไม่มีที่ไปนะครับ ครับผม เดินครับเดินครับเดินเดินเดินครับ มากินของข้างทางก่อนนะครับ ดู แม่รักเดินไปกินหญ้านะครับ ไปครับ ตามไปนะครับผม โอ้โห เล็บแมวตัวเล็บแมว ไปแล้วไปแล้วไป แวะทุกทางนะครับแมวรักเนี่ย โอ้ เดินเต็มทางแล้วครับ แมวรักเดินมั่วเลยครับ เริ่มครับเริ่มวิ่งแล้วครับ เดินไปครับผม ไปเรื่อยนะครับ จนกว่าเขาจะถึงบ้านนะครับผมพาไปเล่นน้ำวันนี้ครับอาบน้ำที่อ่างนะครับ พรุ่งนี้เราก็ได้จะเตรียมของนะครับผมเอารูปปั้นน้องทองคูณนะครับ มาวางไว้นะครับเพราะว่าเราทำฐานเสร็จวันนี้จะไปถ่ายฐานให้ดูนะครับผม แต่หลังคาเราก็ ค่อยหาเหล็กมาทำนะครับเพราะว่าเราไม่มีเหล็กนะครับผมเหล็กไม่มีนะครับเพราะว่าเราได้ทำ ที่ทำน้องแก้วคือเหล็กมันเหลือจากทำคอกช้างนะครับผมเลยมาทำโรงให้น้องแก้วนะครับผมตอนนี้โรงน้องคูณยังไม่มีเหล็กทำนะครับ เรายังไม่มีเหล็ก ทำให้น้องทองคูณนะครับผม ครับต้องหาเหล็กนะครับ ไปครับผม จะถึงบ้านแล้วครับจะถึงบ้านแล้วครับ ใจเดียวครับผม ไปครับ ถึงจะถึงครับจะถึงแล้วครับ ไปเรื่อยนะครับผมจนกว่าจะถึงบ้านนะครับ ถึงแล้วครับผมถึงบ้านแล้วนะครับผม นี่ครับ เดินไปครับเดินเดินถ่ายดูเรื่อยๆนะครับผม เดินเร็วมากเลยครับ ต้องเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าแมวเราไม่มีแรงเดินนะครับ ครับผม เราจะมาถ่ายฐานให้ดูนะครับผมหนึ่งครับเอารถไปจอดก่อนครับ เราก็มาถ่ายฐานให้ดูนะครับ ให้ เอฟ ซี ดูนะครับผม แล้วก็ ทำฐานเสร็จแล้วนะครับ นะครับผมแล้วก็ ไปนะครับผม ไปดูกระเพาะนะครับ ไปครับผม เราก็ได้ พาเขาเล่นน้ำครับผม นี่เราก็ได้จะเตรียม คลองนะครับให้ ทองคูณได้อยู่นะครับผม เขาอ่างนะครับพาเขาอ่าง แล้วก็ถูนะครับ โอเคตะเลิดอ่างนะครับ เมื่อรับไปไหน มาเดินมือเดินมือ เมื่อรับครู โอเคเดิน หาอะไรของกินนะครับโอเค
ถอยมือนั่นนั่นนั่นพอแล้วนะ
ไม่หลักถูต้นไหนครับดู เดินไปเดินมานะครับ ผม ผม นี่ผม เล่นน้ำกินน้ำไปเยอะนะครับผม มากลับบ้านมากินหญ้าอร่อยๆนะครับ เอานะครับผม วันนี้เราก็ได้มาถ่ายบรรยากาศนะครับ น่ารักน่ารักตอนเย็นนะครับผม คลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามครับผม ช่องพลาย ทองคูณนะครับผมแต่คลิปนี้ก็ ขอบคุณมากเลยนะครับผมพรุ่งนี้เราดูนะครับ เตรียมของเอารูปปั้นน้องทองคูณไปตั้งข้างน้องแก้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ